อันนี้เราก็มาช่วยนะนี่เห็นไหมช่วยถือกรรไกร
แก ดึงข้างล่างก่อนข้างบนจะพุ่งลุกลงมา
ไม่ได้มาถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะมีประโยชน์นะคะ
เวลาเก็บก็เก็บข้างบนมา
ถือกรรไกรด้วย ลงทางเดิมใช่ไหม
นี่ไอ้คิงเนี่ยลากมาลากก่อน
อืม
อู้
คนเดียวคุมพอได้ฮะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้ว
เลื่อนนะ ตกมา
ลื่น
ขึ้นดิ หลัง
ไปทางไหนปะ
ซ้าย
ซ้าย
แค่ทำสไลเดอร์
เออ
นี่ไหนถังสองร้อยลิตรอะสไลเดอร์ดีอันนั้นน่ะ
อีกเลย
เดี๋ยวอ่ะหยุด หยุดใหม่แล้ว
ต้นไหนต้นนี้เหรอ ยืนยิ้มแล้วก็ให้กำลังใจ
อืม
ยุบยิบยุบยิบไปหมดแล้วเนี่ยโดนยังวะ
อืม
แก่ไหม
ไม่
ไม่แก่
ไม่เอา มันมี
ไม่แก่ยังไม่เอา
บนกับยอดนี้ เราเดินไปดูยอดนั้นกันดีกว่า เก็บไว้นี้ก่อน
ตั้งตั้งตั้ง
โอ้แม่ระวังลื่น
อย่าให้เลยตั้งดีๆ
เกยทอด
เอากรรไกรไปปะ
ฮะ อย่านะ บอลที่นี่ตัดยากจริงๆเลย <laughs> รถผมเอาได้หมดเลย
อ๋อเอาต้นข้างล่างนู่นเหรอ
เข้ามาผิดทาง
เรามาผิดซอย ดูหมอนกัน ป้าระวัง
หัวบอล
เฮ้ยมีแต่หิน
ลื่น
เหยียบหินแล้วลื่นอ่ะต้องเหยียบ
วางสิ่งที่นี่ยังไม่เคยมุมครับ
วันนั้นเจลื่นตรงไหนวะตรงนี้เปล่าวะ อู้ตรงนี้ระวังลื่นนะเนี่ย
เดินมาบีบไอ้เด็กโรย เดินมาบีบ
อันนี้ระวังลื่น
บีบบนกลาง
มันกลางเลย
แต่ปีแรกที่มาน่ะเอามันไปนะไม้ไผ่หน่อย
อืมปีนั้นผมเอาไม้ไผ่ วางแล้วก็ไม่แบบวางแล้วก็ลากตามไม้ไผ่อ่ะอู้ง่ายมากเลยสะดวกเลย
อ่าวะ อ๋อเออ
ถึงแล้ว
เก่งมันตอนนี้เก่งแป๊บเดียวเองเดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
เก่งมาก เดี๋ยวขึ้นไปเอาอีกหลายๆรอบ
ลากเข่งบนไม้ไผ่
ไปแล้ว